ดีครับผมล้อเอาผาดนะครับ นะครับล้อใส่เอาผาดนะฮะนี่เป็นล้อโตโยต้าแท้นะครับผมเดิมเป็นขอบสิบหกนะครับตัวไฮบริดนะครับก็มาเปลี่ยนเป็น ล้อเดิมของแท้ขอบสิบแปดสวยงามราคาไม่แพงครับผมนี่ตัวตัวนี้นะฮะลงตัวเลยนะครับ ยางตรงสเปคด้วยนะครับผมขอบสิบแปดนะครับนี่สวยจริงสวยจังครับผมตัวนี้ แนะนำครับ ถ้าท่านใดนะครับใช้เอาผาดเวลไฟหรือว่าแคมรี่นะครับแนะนำล้อตัวนี้เลยครับเป็นล้อของแคมรี่ตัวใหม่ล่าสุดขอบสิบแปดตัว Minor Change นะครับสเปคเดียวกันครับผม นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ สภาพล้อก็จะเป็นสภาพดีไม่มีรอยนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับผมนะฮะตรวจชัดเจนเลยครับ นี่สภาพ สวยงามไม่มีรอยนะครับ สวยงามจริงฮะ อย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นไว้ที่หัวข้อแล้วนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ต่างจังหวัดจะส่งให้นะครับสวัสดีครับ